สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาช่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของความหมายของคำในมาตรากลนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 32 นะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีคำใดบ้างที่ใช้มาตรากลนะคะ และก็นักเรียนได้ใช้อยู่บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันบ้างหรือเปล่าว่ามีคำใดบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดคุณครูชาช่าไม่อ่านนะคะลูก เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดกันค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกส่วนประกอบของคำในมาตรากลได้นะคะ มาตรากลนะคะ เวลานำไปเขียนนะคะ นอหนูเป็นตัวสะกดแต่ว่าไม่ใช่นอหนูเพียงตัวเดียวนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ มีหลายตัวเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูก ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถสรุปความรู้เรื่องของมาตรากลได้นะคะ ข้อที่ 3 นักเรียนสามารถเขียนคำในมาตรากลได้ แล้วก็ข้อที่ 4 นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำในมาตรากลได้นะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นักเรียนก็เห็นความสำคัญของการเรียนรู้ความหมายของคำนะคะ เมื่อเราเห็นความสำคัญเราก็ต้องควรที่จะฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ลูกฝึกเขียนบ่อยๆ นักเรียนก็จะได้จำได้แล้วก็สะกดแล้วก็เขียนได้อย่างถูกความหมายถูกต้องด้วยนะคะ ดูสาระสำคัญนะคะลูก การเข้าใจความหมายของคำที่เขียนและอ่านจะสามารถนำคำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ เช่นคำว่ารับประทานนะคะ เราจะใช้กับอะไรคะ กับอาหารที่เรารับประทานใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าดื่มนะคะ เราก็จะใช้กับการที่เราดื่มน้ำใช่ไหมคะสิ่งที่เป็นของเหลวใช่ไหมคะ เช่นน้ำ น้ำส้ม น้ำผลไม้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ความหมายของคำเวลาเราไปเขียนหรือเรานำไปใช้เราก็จะใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ สรุปความรู้ในเรื่องของมาตรากลกันนะคะ ลูกมาตรากลนะคะ จะเป็นคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ผสมกับอะไรคะ ผสมกับพยัญชนะต้น สระ และก็ตัวสะกด แล้วก็วรรณยุกต์ใช่ไหมคะ นอกจากนอหนูแล้วยังมีอีกหลายตัวเลยใช่ไหมคะจำได้ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ ตัวอย่างคำนะคะลูกเช่นคำว่าการบ้านนะคะกออารการนะคะบออานอบานบานไม่โทบ้านนะคะรอเรือตัวนี้ก็อยู่ในแม่กนใช่ไหมคะการบ้านนะคะ ต่อไปคำว่ากล้าหาญนะคะกลออากลากลาไม่โทกล้าหออายอหารยอหญิงก็อยู่ในแม่กนอุ้ยได้หลายตัวแล้วนะ อะไรอีกนะจำได้ไหมคะ ต่อมานะคะ มาดูอธิบายของมาตรานะคะ มาตรากลกันนะคะ มาตรากลนะคะก็คือมีนอหนูใช่ไหมคะ เป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือลงท้ายด้วยนอหนูนะคะ นอกจากนอหนูที่เป็นตัวสะกดแล้วนะคะ ยังมีตัวอื่นอีกนะคะ อะไรคะ นอเนน ยอหญิง รอเรือ รอลิง รอจุรานะคะทั้งหมดนี้ก็จะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดที่คุณครูบอกไว้ก็คือจะ เป็นตัวสะกดที่อะไรคะไม่ตรงมาตรานะคะคำนี้นะคะคุณครูยกตัวอย่างนะคะเช่นคำว่า อาหารนะคะเห็นไหมใช้รอเรือใช่ไหมคะอาหารนะคะรางวัลใช้ลอลิงนะคะเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะในคำว่าวันนะลูกนะ ต่อไปสำคัญคำว่าคันนะคออะยอคันสำคัญนะคะตัวนี้นะคะไม่ใช่คันที่เกานะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คันแล้วเราเกานี่ก็คือใช้นอหนูนะคะลูกแต่อันนี้คือสำคัญเช่นวันสำคัญต่างๆสิ่งที่สำคัญนะอย่างนี้นะคะใช้ยอหญิงลูก ต่อไปปลาวาฬนะคะคำว่าปลาวาฬเห็นไหมคะวาฬเนี่ยก็ใช้ลอจุฬานะคะบริเวณใช้นอเนนนะคะเห็นไหมคะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เรามาต่อคำนะคะให้มีความหมายในมาตรากลกันนะคะลูกนะแต่ว่าคุณครูนะคะจะยกตัวอย่างบางคำมาให้แล้วนะคะเช่นข้อที่1นะคะลูกชื่อคนนะคะคำอะไรบ้างนะที่ใช้แม่กลแล้วก็เป็นชื่อคนนะคะลูกคุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าพลใช่ไหมคะลอลิงตัวนี้ก็อยู่ในแม่กนนะคะคำว่าพลคำว่าทหารนะคะทหารนะคะก็เป็นชื่อคนใช่ไหมคะทหารนะต่อไปค่ะชื่อสัตว์ ปลาวาฬใช่ไหมคะปลาวาฬเนี่ยคำว่าวาฬนะใช่ลอจุฬานะคะคำว่าเม่นมอเอนอเมนเมนเมฆเม่นนะคะเม่นนะคะต่อไป ชื่อผักและผลไม้องุ่นใช่ไหมคะองุ่นออะอะเสียงอะกึ่งเสียงนะคะองุ่นไม่เอกองุ่นนะคะอ่านเหมือนมีออะอะหองออุนองุ่นงุ่นไม่เอกงุ่นอ่านว่าองุ่นคือออกเสียงอะกึ่งเสียงไม่ปะวิสัญชนีก็ไม่ใส่สระอะนะคะต่อไปทุเรียนนะคะคำว่าเรียนใช่ไหมเรียนหนังสือเนี่ยนะคะคำเดียวกันใช้คำว่าเรียนรอเรือนะคะทุเรียนนะคะมีนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปชื่อสิ่งของอะไรคะแว่นตา แว่นตาใช่ไหมคะคำว่าแว่นมีนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะอยู่ในแม่กนเนาะ ต่อไปคำว่าช้อนนะคะชอนอช้อนไม่โทช้อนเห็นไหมคะคำว่าช้อนมีนอนหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อ นักเรียนค่ะเรามาช่วยกันหาคำในมาตรากลกันนะคะโดยคุณครูจะมีตัวอย่างนะคะของข้อความมาให้แล้วเราก็ไปดูกันนะคะว่าคำไหนนะสะกดในมาตรากลหรือว่าแม่กนนั่นเองนะคะไปดูนะคะลูกคุณแม่อ่านนิทานพื้นบ้านให้ฉันฟังคำแรกคำว่าอะไรคะคุณแม่คำต่อไป อ่านคำต่อไป นิทาน พื้นบ้าน และก็คำว่าฉันนะคะใช้เห็นไหมคะแม่กลนี่แม่กลเป็นตัวสะกดนะคะต่อไปเด่นขยันอ่านเขียนคำแรกในแม่กน เด่นคำต่อไปขยัน อ่านและคำสุดท้ายก็เขียนนะคะต่อไป น้ำตาลมีรสหวานใช้ปรุงอาหารนะคะคำแรกคำว่าน้ำตาลถูกต้องนะคะใครตอบนะ แล้วก็อะไรคะรสหวานคำว่าหวานแล้วก็คำว่าอาหารนะคะเห็นไหมคะลอลิงก็อยู่ในแม่กนนะนี่รอเรือด้วยเห็นไหมคะต่อไปคืนวันเพ็ญฉันเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะคำแรก คืน คำต่อมานะคะก็คำว่าวันเพ็ญและคำว่า ฉันอีกแล้วนะคำว่าเห็นเห็นอะไร พระจันทร์นะคะทอรอตัวนี้นะคะเมื่อมีเครื่องหมายธนคาตอยู่ข้างบนนะคะคาดไปตรงไหนมันจะไม่ออกเสียงนะคะมันถึงคาดไปแล้วมันก็ไม่ออกเสียงนะคะก็คือคาดก็มันไม่อยู่แล้วมันตายแล้วใช่ไหมมันก็จะไม่ออกเสียงเหมือนกับคนที่ตายแล้วก็เขาก็จะส่งเสียงไม่ได้แล้วนั่นแหละค่ะนะคะประมาณนี้นะคะ ต่อไป เต็มนะคะตอเอะมอเต็มนะคะดออัวงอดวงนะคะเต็มดวงเห็นไหมคะพระจันทร์เต็มดวงนะคะต่อ มานะคะ ขนุนเป็นผลไม้ที่น่ารับประทานคำแรกคำว่าขนุนนะคะคำต่อมา เป็นนะคะคำต่อมา ผลไม้และคำสุดท้ายคำว่า รับประทานหรือคำว่าประทานนั่นเองนะคะรับประทานนะคะเห็นไหมคะลงท้ายด้วยนอหนูนะคะแล้วก็ลอลิงอยู่ในแม่กนนะคะต่อไป ข้อที่6ดวงตะวันอยู่บนฟ้าดวงตะวันอยู่บนฟ้าคำแรกคำว่าตะวันตะวันก็คือพระอาทิตย์นั่นเองนะคะอยู่ไหนบนฟ้านะคะคำว่าบนนะคะต่อไปบ้านของฉันมีของเล่นมากมายคำแรกคำว่าบ้าน คำต่อมาคำว่าฉันและคำว่าเล่นหรือว่าของเล่นนั่นเองนะคะต่อไปนะคะ ข้อที่8ทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึกอ้าวคำแรกคำว่าทหารแบกอะไรคะ ปืนถืออะไรถือปูนนะคะถือปูนไปทำอะไรล่ะลูกไปโบกตึกนะคะ เราฝึกอ่านคำในมาตรากนกันนะคะคำแรกนะคะการบ้านนะคะกอรการบานบานบานไม่โทบ้านการบ้าน ต่อมาดออีนอดิน ถอนออุนอถนนพอรอพรบโอโบรอานรานโบราณกลอากลากลามิโทกล้าหออายหารกล้าหาญนออีนิทอานทานนิทานพอเอือนอเพื่อนเพื่อนเมฆเพื่อนบออุยอบุญคออุนอคุณบุญคุณออาหออารอหารอาหารนะคะมีทั้งคำที่ใช้นอหนูเป็นตัวสะกดในแม่กลแล้วก็ตัวอื่นๆอีกเช่นรอเรือนอเนนยอหญิงรอริงนะคะมีรอจุฬาด้วยนะอย่าลืมลา อย่าลืมทบทวนการอ่านคำในมาตรากลกันนะคะนักเรียนอ่านบ่อยฝึกบ่อยเขียนบ่อยนักเรียนจะทำได้นะคะ วันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะไซโยนาระใจเจียนจ้า